โทชิยะ มิอุระ กุนซือชาวญี่ปุ่น เข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี สำหรับโทชิยะ มิอุระ วัย 59 ปี เคยผ่านการคุมทีมสโมสรในบ้านเกิดมามากมาย ทั้งเวลกตะเซนได มิโตะ ฮอลลี่ฮอก โอมิยะ อาดิจา ฮอกไกโด คอนซาโดเล ซัปโปโร วินเซนโกเบ เวนโฟเล่ โคฟุ และเอฟซีกิฟุ รวมทั้งเคยรับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนาม และสโมสรโฮจิมินห์ซิตี้ ถือว่ามีระดับอยู่ครับสำหรับโค้ชโทชิยะ มาในรูปแบบเจแปนเวย์ครับสำหรับนักเตะอายุรุ่นไม่เกิน 20 ปีครับผม ลองรอชมผลงานครับว่าจะเข้ามาสร้างเยาวชนไทยได้ดีขนาดไหน ยังไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครการันตีได้ถึงความสำเร็จ แต่ก็มีโอกาสครับ เจแปนเวย์น่าจะใช้ได้ผลครับกับทีมชุดอายุต่ำกว่า 20 ปีของไทย เป็นกำลังใจให้โค้ชครับผม เพื่อความเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยครับ เพราะว่ารุ่นเยาวชนของเราไปแข่งรายการไหนก็ตกรอบรายการนั้น ไม่มีผลงานเลยครับสำหรับรุ่นเยาวชนของทีมชาติไทย เป็นกำลังใจให้โค้ชครับ ขอให้สามารถทำทีมได้ประสบความสำเร็จครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันครับ แฟนฟุตบอลทีมชาติไทย